Fizart VLOG。
นี่
あ、調べたい。あ、じゃあ。
นี่เขาขอช่อง YouTube ดู
ありがとう。
โอ้
はい。
オッケー。
โอ้
見とく。
TikTok もあります。
オッケー。
ありがとうโอ้นี่เขา bye bye โอ้น่ารักมากเขามีที่อุดหูให้ด้วยเขาบอกว่าถ้าเสียงดังนี่คือใส่อันนี้เลยแสดงว่า
คืนนี้เจอแน่นอน
ผมว่าคืนนี้ไม่น่ารอดว่ะสวัสดีครับทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะวันนี้เนี่ยผมจะมาหาที่พักราคาถูกที่สุดในญี่ปุ่นนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในโตเกียวนะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ย10 กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ยผมนอนที่เขาเรียกว่าเป็นโรงแรมนะซึ่งแน่นอนว่าราคามันสูงมากนะทุกคนคืนนึงเนี่ยตกประมาณ 4-5 พันได้นะด้วยความที่ว่าผมมา3คนด้วยแหละเนาะก็เลยแบบได้ราคานี้ แล้วคิดดูดิผมอยู่10 วันอะ10 คืนก็ 50,000อะทุกคน <laughs> คือมันสูงมากๆใช่ไหมล่ะ ทีนี้ผมคิดว่าเอ้ยอยากจะลองหาอะไรใหม่ๆแบบโรงแรมราคาถูกๆบ้างอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนผมก็แนะนำว่าให้ไปนอนที่แบบเขาเรียกว่าแคปซูลนะทุกคนใช่ทุกคนอาจจะงงนะว่ามันคืออะไรลองนึกภาพแคปซูลนะแล้วก็เราเข้าไปนอนในนั้นอ่ะเรามา3คนใช่ป่ะล่ะ3คนก็3แคปซูล ประมาณนี้มันจะเป็นห้องเล็กๆอ่ะทุกคนนะก็ราคาจะถูกกว่ามากๆนะอยู่ที่ประมาณ 3-4 พันเยนก็ตกประมาณ เกือบๆ1,000 บาทนะจากปกตินี่คือคืนละ 4-5 พันใช่ไหมล่ะโรงแรมอ่ะแต่อันนี้แคปซูลก็คือคืนละพันกว่าๆอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่สูงมากใช่ไหมล่ะคืนนี้เราก็เลยจะมาลองนอนแคปซูลดูบ้างนะแล้วก็จะรีวิวให้ทุกคนดูเผื่อว่าใครมาญี่ปุ่นจะได้แบบ ได้มาลองอะไรอย่างนี้นะจริงๆการนอนแคปซูลเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะมากนะสำหรับใครที่แบบมาญี่ปุ่นคนเดียวอะไรเงี้ยอยากจะ save ตังค์ใช่ไหมล่ะก็วิธีเนี้ย ผมว่า work เลยนะจริงๆการนอนแคปซูลเนี่ยผมก็รู้มาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ามันถูกกว่าแต่ว่าความที่ว่าผมมา3คนไงซึ่ง3คนเนี่ยผมมาเปรียบเทียบกับการนอนแคปซูลเนี่ยผมว่า3คนเปิดโรงแรมมันโอเคกว่ามันก็แพงกว่านั้นจริงนั่นแหละแต่แบบเราได้คุยกันได้อะไรกันก่อนนอนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าได้วางแผนอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าแคปซูลเป็นห้องแยกไง เราก็เลยหนักไปทางแคปโรงแรมมากกว่านะแต่คืนนี้เนี่ยเราอยากจะลองเป็นแคปซูลดูบ้างนะก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ ผมกำลังเดินอยู่รู้สึกมันควันจะออกปากผมด้วยนะ คือมันหนาวมากแล้วทุกคนใช่แล้วหนักด้วยนะของผมเยอะมากนี่เห็นไหมกระเป๋าก็ นี่อีก ออกปากนี่ <laughs> ควันออกปากจริงจริงๆด้วยเหนื่อยอะทุกคน วันนี้เราเดินทางทั้งวันแล้วไง มาหาที่พักไง แล้วความที่ว่าเราต้องเดินไกลมากนะประมาณ2 กิโลอะครึ่งชั่วโมงได้ทุกคนเราเดินมาเนี่ย คือถ้าลำพังเดินเฉยๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัญหานะแต่เรามีกระเป๋าไง ใบโคตรหนักเลยแล้วนี่ ของที่ช้อปปิ้งมาส่วนมากจะเป็นของฝากนะแล้วก็ผมมีของฝากสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะตามกติกาที่ผมเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆนะก็ไปดูกันได้นะว่าคลิปไหนผมมีแจกอะไรบ้างก็ ลองดูนะผมซื้อโคตรเยอะเลย เหมือนจะใกล้ถึงแล้วนะ เราเข้ามาในซอยอย่างนี้ละ เหมือนจะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเรารอดูว่าใช่หรือเปล่า ใช่ปะ
あ、そうです。カプセルホテルですね。あ、3人です。
Thank you.
あ、はい。
มาถึงแล้วนะฮะ เขาบอกว่าให้เราจองผ่านแอปก่อน ตอนนี้บุ๊กก็กำลังจองให้เรา ซึ่งเราดูราคาเมื่อกี้3คนเนี่ย 11,500 เยน ตีไปเป็นเงินไทยนะ ประมาณ 2,900 เนาะ ก็ถือว่าไม่ถึงคนละพัน ถือว่าเป็นตัวเลขที่ถูกมากๆนะ ใครที่มาญี่ปุ่นเนี่ย มาคนเดียว หรืออยากจะ save ตังค์อะไรเงี้ย แนะนำนอนแคปซูลนะ ห้องจะเป็นยังไงเรายังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันว่าจะขนาดไหนนะ 1,000 บาท ห้อง 1,000 บาทนึกภาพ คือไม่กว้างแล้วหนึ่ง พื้นที่ละหมาดอาจจะไม่มีเลย ห้องน้ำก็อาจจะเป็นห้องน้ำรวม เหมือนโฮสเทล คือการอำนวยความสะดวกอาจจะไม่ได้เต็มที่นะ เพราะว่าดูราคาก็รู้แล้วแหละ ตลอดช่วงเวลาที่ผมอยู่ญี่ปุ่น 10 กว่าวันที่ผ่านมาเนี่ย ผมนอนโรงแรมเกือบทุกคืนเลย ซึ่งแน่นอนมูลค่าสูงมากนะ ประมาณ 4-5,000 บาทต่อคืนได้ ความที่ว่าเรามา 3 คนใช่ไหมล่ะ ก็เลยได้ราคานั้น บางคนอาจจะถามนะว่าทำไมพี่ซัดถึงนอนโรงแรมตลอดไม่นอนแคปซูลนะ คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของความอำนวยสะดวกนะ สู้โรงแรมไม่ได้ แล้วอีกอย่างเรามา 3 คนใช่ไหมล่ะ 3 คนเนี่ย ราคาของแคปซูลกับโรงแรมมันต่างกันไม่เยอะ ผมก็เลยต้องเลือกโรงแรมเลยนะ เพราะว่า 1 ความสะดวก ก่อนนอนเราได้คุยกันได้วางแผนว่าจะไปไหน คือมันเป็นอย่างนั้นไง มันมีพื้นที่กว้างที่จะละหมาดจะอะไร แต่ถ้าแคปซูลเนี่ยมันจะแคบ มันจะแบบคุยกันไม่ได้อะแบบ ความที่ว่ามันอยู่ติดกันกับห้องอื่นอะอารมณ์เหมือนตู้รองเท้าเนี่ยทุกคนดูเห็นปะใช่ น่าจะประมาณนี้แหละที่แบบว่าอ่ะคุณนอนห้องนี้ฉันนอนห้องนี้ฉันนอนห้องนี้แล้วมันก็จะแบบ มันไม่สะดวกอะทุกคนเข้าใจไหม เราก็เลยแบบนอนโรงแรมซะส่วนใหญ่นะตลอด 10 วันที่ผ่านมา แต่ถ้าใครที่มาคนเดียวยังพอที่จะนอนแคปซูลได้นะผมว่าใช่ มันประหยัดด้วยมัน save ตังค์ด้วยฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
で、2階の一番奥のドアにトイレとシャワー。
シャワー。
うん。
何時までです？ 10時。พรุ่งนี้10โมงทันไหม
10โมงเช้า
10โมงเช้าตื่นไหม
ได้ตื่น
で、チェックアウトするときにこのタオルセットとキーをフロントに返してチェックアウトしてください。
フロント。はい。あ、はい、わかりました。
เขาจะมีเป็นช่องใส่รองเท้าให้นะ ก็จะมีกุญแจล็อกก็คือปลอดภัยนะ แล้วก็จะมีเป็นไอ้นี่ให้ด้วย เป็นเหมือนผ้าคลุมหนูผ้าห่มเนาะ
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นไปนะฮะ โอ้ นี่คืออะไรเนี่ย
ที่อุดหู
ที่อุดหู
เออ
เขามีที่อุดหูให้ด้วย เขาบอกว่าถ้าเสียงดังนี่คือใส่ไอ้นี่เลย แสดงว่า
แสดงว่าคืนนี้เจอแน่นอน
ผมว่าคืนนี้ไม่น่ารอดว่ะ เอาไปเผื่อแล้วกันเนาะ มีที่อุดหูให้ขนาดนี้รู้เลยว่าคืนนี้เราต้องเจออะไรบ้าง เสียงดังน่าดู แต่ก็เข้าใจได้แหละที่พักห้องละพันนะ
そうです。
YouTuber ですか？
そうです。
すごい。何チャンネルですか？
เขาบอกไง
Fizart VLOG。
นี่
あ、調べたい。あ、じゃあ。
นี่เขาขอช่อง YouTube ดู เท่เท่เท่
ありがとう。
โอ้
はい。
オッケー。
そうですね。
โอ้
見とく。
TikTok もあります。
オッケー。
ありがとうโอ้นี่เขาบายบายบอกเขาว่ารอดูคลิปนี้ใน YouTube นะ
じゃあこの動画待って見てくださいね。
แล้วไม่เขา TikTok เขาเหรอ
オッケー。
<laughs> โอ้น่ารักมากแต่เขาเท่นะมีสไตล์ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมา
เดี๋ยวเอาร่มทำไมไว้มันต้องมาทำไม
เปิดมาปุ๊บ เราเจอกับ แคปซูลอย่างนี้นะ นี่โอ้ ขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่อยากเสียงดังนะ ห้องเราเนี่ยก็คือ23 24นะใช่ ก็มีอีกห้องหนึ่งที่ไหนไม่รู้ โอเคเดี๋ยวมาดูกันมีปัญหาแล้วฮะตู้ล็อกเกอร์เนี่ยโคตรเล็กฮะทุกคน ผมว่าผมไม่สามารถใส่กระเป๋าใบสีเหลืองของผมได้อะ เล็กมาก 1,000 บาทต่อคืนทุกคนอาจจะต้องไว้ในห้องนอนนะเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงนะ คนดู โอ้มีทีวีด้วย มีทีวีมีไม้แขวนเสื้อ1อันแล้วก็ข้างล่างนั่นอ่ะเป็นเหมือน นาฬิกาปลุกหรือไม่ก็อะไรสักอย่างนะ ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ แต่ห้องประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมลองเข้าไป เข้ามาแล้วนะทุกคนคือแคบมากแคบแบบแคบจริงๆอ่ะคืออยู่ได้แค่คนหนึ่งอ่ะและนี่แหละที่ผมบอกว่าเป็นปัญหาสำหรับผมในการเช่าแคปซูลผมก็เลยไปเช่าโรงแรมเพราะว่าเราต้องพูดคุยกันต้องวางแผนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแคปซูลมันก็ มีพื้นที่แค่นี้ทำอะไรมากไม่ได้ที่ชาร์จแบตมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย มีอยู่อันนึง ใช่ แล้วแบบแคบมากอะทุกคนก็อย่างที่บอกแหละว่าใครที่แบบมาคนเดียวแล้วแบบ อยากจะเซฟเงินนอนห้องแบบนี้ก็อยู่ได้นะ แต่บอกเลยว่ามันไม่สะดวกนะทุกคน ส่วนตัวผมว่า โรงแรม ยังไงก็คือที่สุดแต่มันแพงไง ถ้าเป็นผู้ชายอย่างเช่นผมเนี่ยมาคนเดียวมา2คนผมว่าโอเคนะอยู่ได้นะใช่แล้วพื้นที่ละหมาดอะไรก็ข้างหน้านี้ก็พอทำได้อยู่เนาะ
อืม แล้วก็
ส่วนตัวผมก็ถือว่า ได้แหละนะกับราคานี้ 1,000 บาทต่อคืน ด้านในนี่อากาศร้อนด้วยนะเหมือนจะไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมชั้นบนก็เหมือนกัน นะให้ความรู้สึกต่างกันนิดหน่อยมั้งเวลาขึ้นก็ต้องปีนอะไรเงี้ย แต่ก็อยู่ได้แหละทุกคนลองขึ้นไปดู เป็นไง
ก็ แคบครับแคบ
แคบนะ
แคบแล้วก็ความสะดวกสบายก็มีแต่น้อยมาก
เราอาจจะคิดว่าโอ้แค่นอนได้ก็พอแล้วแต่พอเรามาจริงๆอ่ะความที่ว่าเราเหนื่อยทั้งวันอ่ะ บางที การได้นอนที่ดีๆอ่ะไม่ต้องดีแบบ5ดาวก็ได้นะแบบ ให้มันมีพื้นที่มีห้องน้ำอะไรเงี้ยมันช่วยได้เยอะนะมีแอร์มีอะไรเงี้ยแต่นี่ดูทรงไม่มีแอร์เลย ผมว่า ยังไงก็ตาม โรงแรมน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแต่ราคามันสูงไงถ้าพูดถึงราคาอันนี้ก็ชนะอยู่แล้วแหละแต่ถ้าพูดถึงความอำนวยความสะดวกผมว่าโรงแรมเต็ม10ให้อะไร 4อ่ะผมก็เหมือนกันผมไม่ได้ให้เยอะ นะความที่ว่า มันแคบอะทุกคน นี่ มีเป็นม่านปิดทุกคนนะ ผมคิดว่าคลิปนี้ผมบ่นมาเยอะแล้วเอาเป็นว่า แล้วแต่ทุกคนจะมองแล้วกันนะใช่ก็เดี๋ยวผมจะนอนแล้วเพราะว่าตอนนี้นะจะเที่ยงคืนแล้วทุกคนแล้วพรุ่งนี้เช้า10 โมงเช้าผมต้องเช็คเอาท์นะ มีเวลานอนแค่10 ชั่วโมงเองอะเดี๋ยวผมจะจัดกระเป๋าแล้วก็หาที่ละหมาดก็น่าจะแถวนี้แหละละหมาดเสร็จแล้วปุ๊บก็จะนอนละ ผมตื่นแล้วนะแล้วผมก็อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้วผมจะมารีวิวนะ หลังจากที่ผมนอนไปเมื่อคืนนะ รู้สึกสบายนะเพราะว่า เบาะเขานุ่มมาก พื้นที่เนี่ย ก็โอเคสำหรับนอนคนเดียว เรื่องราคาทุกอย่างก็โอเคผมบอกเลยว่า มันดีมากๆสำหรับคนที่มาคนเดียวของไม่เยอะ สายลุยเนี่ยที่นี่เหมาะมาก การนอนแคปซูลเนี่ย แต่ถ้ามากันหลายคนเหมือนผมของเยอะ ยิ่งมีของฝากเยอะเนี่ย ไม่แนะนำเลยมันไม่สะดวกมากๆ เพราะว่าต้องเอากระเป๋ามาไว้ข้างใน มันจะประชุมอะไรอย่างแบบ คือต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมล่ะ คือเมื่อคืนอ่ะพวกเราต้องลงมาข้างล่างไปที่ล็อบบี้อ่ะเพื่อคุยกันเพื่อวางแผนกันอ่ะ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยกับราคานี้ นี่เราโชคดีนะที่เราไม่เจอคนกรน
เจอคนกรนใช่
ถ้าเราเจอคนกรนอ่ะ
นอนไม่หลับแน่นอน
ยังมีเรื่องดีโอเค
ใช่
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน